KU.KU DUCKBILL
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว หมวกสระผม KUKU DUCKBILL ตัวช่วยที่ปกป้องดวงตาและใบหน้าของลูกน้อยขณะสระผม ขนาดพอดีศีรษะเด็ก ใช้งานง่าย น้ำไม่ไหลเข้าหน้าแน่นอนค่ะ ทำจากวัสดุยืดหยุ่น นุ่ม ใส่สบาย ปรับระดับได้ตามศีรษะลูกน้อย ใช้ได้ตั้งแต่ 4 เดือนขึ้นไป 1. ปรับหมวกให้พอดี 2. จัดผมด้านบน 3. สระได้เลย ไม่ต้องกลัวน้ำเข้าตา ตั้งแต่ใช้หมวกนี้ ลูกไม่กลัวการสระผมอีกต่อไปเลยค่ะ น้ำไม่เข้าตาเลยจริงๆ ดีไซน์เป็ดน้อยน่ารัก แขวนง่าย แห้งไว ไม่เปลืองพื้นที่ในห้องน้ำ หาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
KU.KU DUCKBILL.